เอาละครับคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเต็งในระดับต้นๆในมวยรอบเลยนะครับแต่ว่าพลาดท่าตกรอบมาด้วยกันทั้งคู่ครับ วันนี้โคจรมาชกกันนะครับโอ้ดูว่าทางด้านของเพชรกาฬสินธุ์ ขยับเข้าหาเลยนะครับรูปร่างอาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับในขณะที่ร้อยปอนด์นั้นสูงยาวนะครับหมัดคมศอกคมครับจับตาดูดีๆครับคู่นี้
คู่นี้ใครอยู่ใครไปครับเปียงปังเปียงปังมีโอกาสไม่ครบยกแน่นอนนะครับ เป็นจอมดีเดือดด้วยกันทั้งคู่ครับเพชรกาฬสินธุ์นี่ดีเดือดมาจากนครศรีเลยครับ ส่วนคู่ชกร้อยปอนด์นี่ก็ดีเดือดมาจากศรีสะเกษแต่ว่าฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยพยัคฆ์อรุณนะครับที่จังหวัดชลบุรี แข้งซ้ายเป็นของมุมแดงนะครับว้าวล้วงท้องไปแล้วครับเห็นไม่บ่อยนะครับที่ยกแรกนักมวยจะเปิดเกมเริ่มจะออกอาวุธกันแบบนี้ครับ
ยกแรกนี่ก็เริ่มเล่นกันอย่างเจ็บๆแล้วครับคู่นี้
ตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนครับตั้งแต่คู่แรกเลยครับนี่คือคุณภาพการจัดของทีมงานเพชรยินดีครับเน้นหนักๆครับเพชรกาฬสินธุ์ยี่ห้อส.ชัยเจริญต้องแบบนี้ครับของจริงเกียร์ถอยต้องไม่มีครับร้อยปอนด์จังหวะตั้งแขนโดนยัดเข่าเนี่ยครับวงในดูครับใครจะได้เปรียบเสียเปรียบถ้ายังตีได้กรรมการปล่อยให้ตีนะครับแต่ถ้าตีไม่ได้กรรมการต้องแยกทันทีครับพี่บอล
มวยบูบูกับบุญบูกับบุญนี่หลุดโดน
เรียกว่าเดินชนอย่างเดียวนะครับบอกว่าส.ชัยเจริญนี่ประเภทหัวไปก่อนนะครับนำไปก่อนโอ้โหแต่ว่าทางด้านของเพชรกาฬสินธุ์มีแข้งซ้ายนำมาก่อนนะครับแล้วก็มีหมัดโอ้โหดูว่าทางด้านของร้อยปอนด์โดนเข้าไปเยอะๆนี่ทำท่าจะต้องถอยร่นแต่ว่ามีสาดแข้งโต้คืนนะครับแล้วก็มีศอกสลับด้วยเอาละครับเกมการชกตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครนะครับโอกาสนับน็อกนี่มีให้เห็นแน่ครับคู่นี้
บูกับบุญครับถ้าชอบมวยบูหัวไปก่อนอย่างที่พี่อาลีบอกก็ต้องเพชรกาฬสินธุ์ครับถ้าชอบฝีมือก็ต้องร้อยปอนด์
โอ้โหอ้าวสถิติเดิมๆนี่ของทั้งคู่นี่ ไม่ครบยก3ไฟต์ติดแล้วนะครับทั้งคู่เลยครับพี่อาลีโอ้ยแบบนี้เดือดเดือดเดือด
มาแล้วครับปล่อยมานี่ปล่อยตัวออกมานี่โอ้โหเดินเบียดทันทีเลยเพชรกาฬสินธุ์ จิ้มลำตัวก่อนนะครับตัดกำลังแล้วก็ตามด้วยแข้งแล้วตอนนี้ปล้ำในตีเข่าโอ้โหล็อกเหนียวนึบนะครับตามสไตล์ของส.ชัยเจริญครับ
เชื่อว่าเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่แฟนมวยจะเสียงแตกครับตอนนี้ชนแล้วครับเพชรกาฬสินธุ์ยัดเข้าไปดูจังหวะไล่ยัดเข้าไปครับร้อยปอนด์ก็โต้เนี่ยครับเด้งตีคืนไม่มีให้กินฟรีครับดูกันที่ในครับใครจะจับได้เปรียบอ้าวขึ้นคอได้ไหมล็อกเอาล็อกสวยครับมาแต่ว่าร้อยปอนด์ก็ พยายามจะโต้นะครับกรรมการแยกก่อนครับมาสู้กันกลางเวทีครับพี่บอล
โอ้โหโอ้โหชกกันแบบนี้ครับมวยมันวันศุกร์ อ้าวว่าเอาเพชรกาฬสินธุ์มา รัดได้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 ไอ้ เอากรรมการแยกก่อนครับ
เอาละครับตอนนี้ตัวเล็กนะครับชวนทะเลาะครับจะเบียดเข้าไปหิ้วตัวใหญ่ลงมาตีนะครับแต่ก็ยังทำไม่ถนัดเพราะว่าร้อยปอนด์นี่โอ้โหเหลี่ยมเชิงจัดจ้านเหลือเกินครับฝีมือดักเตะดักแทงครับเพชรกาฬสินธุ์ไม่สนเบียดเข้าไปเรื่อยเอาละครับตอนนี้อยู่ที่วงในปั้มได้ตีไม่ได้นะครับเพราะว่าทางด้านของร้อยปอนด์นี่ตั้งกำแพงหน้าไว้ครับยกเข่ากันไว้ครับ
โอ้โหขนาดทั้งคู่นี่ ตกจากมวยรอบแล้วนะครับโอ้แต่ว่าฝีไม้ลายมือนี่ถึงจุดนี้ไม่ธรรมดามีอนาคตเอามีศอกดักกระตุกมาเอาซ้ายครับโอ้ยโอ้ยเมาครับโอ้โหมาจังหวะดึงไม่พ้นครับ โอ้โหจบเลยครับยก3ครับ ดึงแล้วดึงไม่พ้นนะครับ โอ้โหจังหวะ แม่มันต่อเนื่องครับกรรมการชูมือที่100 ปอนด์ครับ ชนะน็อกยก3ครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับดึงแล้วครับแต่ดึงไม่พ้นครับพี่บอล
ภาพช้าเลยครับนี่ครับ นี่ชวนทะเลาะก่อนครับเพชรกาฬสินธุ์ โอ้โหนี่ครับ รุนแรงรุนแรงศอกมาก่อนครับศอกมาก่อน นี่แหละครับ โอ้โห
นิดเดียวครับ
เรียบร้อยครับคุณดอส
มันไปโดนจุดโฟกัสพอดีอะครับโอ้โหกำลังมันเลย